อ๋อ มันบอกจุดที่มันมีราก ง่ายกว่าเดิมเจอสักทีหนึ่ง
ว้า
ปืน
ว
อันนี้มันมีเปอร์เซ็นต์ แล้วมันไม่จำกัดด้วย ก็แดดมันร้อนขนไม่ใช่หุ่นยนต์ที่จะทนตากแดดร้อนทั้งวัน อยากจะซื้อหุ่นยนต์สักตัวไปตัดอ้อยขุดมัน อันนี้คือขวานที่มันโยนได้
F C T V, F C T V, F C T V.
สวัสดีค่ะทุกคนเราอยู่ในเกม เก้าสิบเก้าคืนในป่าฉันชื่อซี
ฉันชื่อแม่โบค่ะ พวกเรามาอัปเดตใช่ไหมคะเอฟ
อัป
ซี
เดตกล่อง กล่องที่มันเป็นสีม่วงๆพิษเป็นแบบเป็นติดเชื้อ เป็นรากต้นไม้ติดเชื้อ แล้วมันจะมีของติดเชื้อ อุ้ย เมื่อกี้ในจอฉันเห็นกระต่ายลอยได้เมื่อกี้
เหรอคะ
<laughs> เออ แต่ตอนนี้ไม่ลอยแล้ว
เธอเห็นกระต่ายลอยได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ เอฟ ซี
ลอยอยู่ที่กับที่
อืม
<laughs> เธอจะไม่ได้เท้าสักทีหนึ่งเลยดูฉันสวยขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้พระเจ้า โอ้พระพระอืมได้หนังหมาฟรี แต่ยังไม่มีเท้าเลยเนี่ย สนุกสวยไปไหนเนี่ย หรือศิลปินทำบุญหรือเปล่า ขอให้เท้ากระต่าย ตีตัวเดียวได้ <laughs> ไม่ใช่ละจะใช้หอก เอาพอใช้หอกได้เท้าปั๊บ อะไร อืม เปิดกล่องขอได้ถุงดีๆได้เปล่า
ได้ค่ะ
เอา ฉันมีหอกอยู่แล้วฉันกดแลกหอก ฉันกดที่มันแลกอันนั้นอะซีเผลอกดเอาหอกเพื่อ <laughs> งอกอยู่แล้ว เออเออเออจุ๊บปุ๊บปุ๊บอืม โอ้ย เมื่อกี้เกือบกระเด็น ตัวเกือบกระเด็นเมื่อกี้มันเห็นจะกระเด็น เธอ
แม่โบเดินผิดทางค่ะ
ทางนี้ ไหนอะ รอ รอกี่ปี กี่โมง มากี่โมง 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 มาตอนวันต่อไปอ่ะ <laughs> เออได้สักทีหนึ่ง
ค่ะได้แล้วค่ะ
เออทำไมฉันเป็นต้องเป็นคนคันโยกเนี่ย ข้ามเลย cutscene เดิมเชื่ออ่ะ เปิดกล่อง หุยได้เลยเนี่ย ได้เลยไม่รู้ แล้วก็อันนี้ที่ดู แล้วก็ได้โทรศัพท์อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ เขียนว่าความทูจิต ศูนย์จุดสี่ ลิฟอะไรเนี่ย เปิดกล่อง ผู้ได้อาหารฟรี
แล้วแม่โมเปิดได้ไหมคะ เอฟ ซี
สิเปิดไปแล้วมันก็เปิดเลยอ่ะ ไม่ใช่แบบเพื่อนเปิดได้อ่ะ มันมันเป็นแบบ เอ่อวางไว้ตรงนี้ อุ๊ย อาหารฟรี <laughs> แกะ นี่ มันเป็นแบบเนี้ย
มันเป็นอะไรคะ
มัน
เอฟ ซี
มันคือโทรศัพท์แล้วมันจะบอกว่าทางทางเนี้ยไม้มันหันหน้าแล้วมันจะ
ว้า ว
เฮ้ย อะไรอะ อะไรเกิดขึ้น
เกิดอะไรขึ้นคะ เอฟ ซี
ไม่รู้ ตรงเนี้ย มัน
งานเทศกาลจัดขึ้นในตัวเมือง
เหมือนเดิมเหมือนเดิมมันเดิมเหมือนเดิม อันนี้เหมือนเดิมฮาโลวีน <laughs> น่ะโทรศัพท์อ่ะมันหันไปที่หน้าเสียตรงเนี้ย
อ๋อเหรอคะด้านหน้าจะมาอยู่ที่เราใช่ไหม
เออ เออ แล้วมันจะบอกว่าลูกศรทางนี้ทางนี้ทางนี้อะไรประมาณนี้
แล้ว เอฟ ซี ใช้เป็นไหมคะ โทรศัพท์อันนี้
อืม เราเดินตามทางดูก่อน อ๋อ มันบอก จุดที่มันมีราก
เหรอคะ
เออ ง่ายกว่าเดิมอีก
ได้ค่ะ
อ้าว แล้วฉันจะวิ่งขวาน <laughs> เอ๊ะ ฉันว่าไปหากล่องก่อนดีกว่า ก่อนที่จะตีเผื่อเปิดกล่องขวาน โอ้ย กล่องธรรมดา ตอนนี้ยังเจอกล่องธรรมดาอยู่เลย คงต้องเดินไปเดินมาถึงจะเจอ แต่เปิดกล่องธรรมดาก่อนเผื่อได้ขวาน ดี ลาก อืม ลาก ทำไมตรงรูมันมี ไม้ <laughs> เจอเทศกาลนี้หรอก นะ แต่มันจะ แมปใหญ่ไม่พอหรอก มันก็แมปใหญ่ นั่นแหละเออ มัน มันจะมีประตูเข้าได้แต่มันต้องเล่นเกมก่อนไง ก็เลยจะเจอกอง เชื้อ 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 เจอสักทีหนึ่ง ขอขวาน จะได้ ได้ ได้ ได้
ว้า
ปืน
ว
อันนี้ ปืนติดเชื้อนี้ มันมีเปอร์เซ็นต์ เออ แล้วมันไม่จำกัดด้วย
กระสุนไม่จำกัดใช่ไหม
อืม แต่มันมีแบบเปอร์เซ็นต์ จะช่วยเด็กแล้วสิได้ นางมาสองอันแต่ฉันแลกนางมาแหละ กล่อง ธรรมดา <laughs> อุ้ยได้ขวาน สักทีหนึ่งขวานดีเนี่ยนะ <laughs> ตูตูตู
ในที่สุด เอฟ ซี ก็เจอกล่องติดเชื้อใช่ไหมคะ
เจออันเดียวแล้วได้ปืนอันหนึ่งเป็นแบบ เทซีได้หนังมาแล้วนะ เอามาวางตรงนี้ มีหูมีตา ไม่จมูกมีตา
เอฟซี
อ้าว
มีสีม่วงๆขึ้นมาอีกแล้วค่ะ
สีม่วงอยู่แล้ว
New Rift Open on the map ค่ะ
น่าจะเป็น ติ๊กตอกติ๊กตอกเอ้ย โอ้วันนี้บุกเพื่ออะไร สิเจอสตองโฮอะ อยู่ใกล้ล่างอันเนี้ย อืม
ยังไม่ต้องไปก่อนก็ได้นะเอฟซี
ไปไม่ได้อ่ะมันยังอันมันยังไม่อันนั้นอ่ะยังไม่เปิด <laughs> ทำภารกิจนี้เสร็จแล้วก็แบบ ยังไม่ตายพอดีก็แบบ ก็แบบไปบุกสตองโฮฉลองอะไรพวกเนี้ย <laughs> ด้วยกับ ปืนอะไรพวกนั้นอะ หรือเราได้อาวุธพวกนั้นเราต้องไปสตองโฮแล้วก็ยิงด้วยปืนนั้น <laughs> ว่ามันโหดแค่ไหน มาตัดไม้แต่เธอตัดไม้ทำต้นไม้ธรรมดาให้ตาย <laughs> ไร้ประโยชน์ขนาดนี้เธอจะตัดทำไมเลย <laughs> ถ้าเกิดมาตัด ที่ล่างนี้คงดีกว่า
ก็คุณแม่ยังไม่ได้ขวานเลยค่ะ
เอาช่วยด้วย จุ๊บ อืมโอเค <laughs> เลือดฉันน้อยมากฉันจะตายก่อนนี่ ฉันได้มาแผลฉันต้องไปชุบเธอเลยต้องชุบตัวเอง
แม่โบ ฟื้นคืนชีพแล้วค่ะ
เอา มันฉันฟื้นฟูตัวเอง อืมเจอสถานที่นี้มันจะมีกล่องสิ่งนั้นหรือเปล่า <laughs> ก็แดดมันร้อนคนไม่ใช่หุ่นยนต์ที่จะทนตากแดดร้อนทั้งวัน อยากจะซื้อหุ่นยนต์สักตัวไปตัดอ้อยขุดมันทั้งวัน <laughs> ตัด อ้อยขุดมัน <laughs> ตัดขุดมันเอ้ยช่างมันเถอะ <laughs> อู้จะถังน้ำมันใหญ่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 เรียนใหญ่ใหญ่เอ้ย <laughs> อืมฉันไม่เจอกล่องที่เป็นไอเนี้ย ฉันมาโซนที่มันมีไอเนี้ย เป็นโซน โซนตรงเนี้ยเออที่มันมีกล่องทองเออฉันเจอกล่องทองฉันเปิดได้ถุงยักษ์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  อืมยักษ์ใหญ่ใหญ่หลักยักเย็กยักเย็กใหญ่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 ทำไมฉันไม่เจอแบบทำไมฉันโชคไม่ดีโอ้โหพูดโชคไม่ดีคือโดนกับดักหน้าบ้าน ก็เลยจะพูดว่าโชคไม่ดีอืมอืมอืมนกฮูกลงมาเพื่อโอ้ยรำคาญนกฮูกต้องหยุดเลยตลอดเวลาเช้าสักทีเออเช้าแหละเฮ้ยมีอะไรเกิดขึ้นแล้วเนี่ยฉันเจอร่างเลยอะเจอร่างอันใหม่แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วต้องทำอะไรอะต้นไม้ก็ไม่นั้นอ๋อเจอหมา <laughs> ต้องฆ่าหมา
ก็ตัดรากเหมือนเดิมสิคะ
ไม่แต่อันนี้เป็นต้องฆ่าหมาไม่ใช่ร่างนั่นแหละคราวนี้คือฆ่าหมาแทน
อ้าว มันไม่มีต้นไม้งอกออกมาแล้วเหรอ
ก็บางทีมันจะแบบให้ตัดรากเฉยๆอะบางอันไม่ได้แบบให้แบบตัดต้นไม้อะให้แบบตีหมาที่มันติดเชื้อเออแต่ฉันเจอกล่องแต่ไม่ใช่กล่องนั้นอะเจอกล่องทอง <laughs> ไม่ใช่กล่องดำซะด้วยกล่องทองกล่องทองขอควานแดงได้ไหมอะ <laughs> อุ้ยอุปกรณ์ชุดแพทย์พยาบาล <laughs> เอาไปเพื่ออะไรเดี๋ยวเธอตายใช่ไหมมันเขาจะบอกว่าเธอตายเอ๊ะเดี๋ยวฉันจะตาย
แม่โบยังไม่ตายค่ะ
เหมือนเขาจะบอกว่าตอนแม่โบตายเอาไปชุบซะ
อืม
<laughs> ฉันเจอล่าแต่ฉันเจอไม้แล้วว่าแต่มันยังไม่อันนั้นเลยแต่เดี๋ยวค่อยกลับไปแล้วกันไปจุดไฟต่อติวิเจอกล่อง
กล่องติดเชื้อเหรอคะ
ใช่ติดเชื้อ <laughs> อือหือได้ปืนมีแล้วอ่ะอ้าวทำไมเขาเป็นตัวได้อะไรอะไรเกิดขึ้นเออนี่กล่องได้ปืนเดิมแต่มีแล้ว โอ้ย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 อย่ามันรู้เลยว่าฉันต้องใช้ชุดแพทย์เพื่อฟื้นฟูตัวเอง ทำไมฉันไม่ได้ขวานแบบขวานที่เป็นแบบไม่ได้ขวานติดเชื้อทำไมบางคนได้ขวานติดเชื้อหลายครั้งอะ
เหรอคะ
คลิปอื่นอะ
ที่อื่นได้ขวานติดเชื้อเหรอคะพี่
เออ แบบบางคลิปอะแบบคนหนึ่งเขาแบบได้ขวานติดเชื้อบ่อยแต่ฉันได้ปืนบ่อยอะไรเนี่ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บใช้ปืนนี่แหละยิง ที่เจอกล่องติดเชื้อแต่ต้องจำกัดไอ้ กำจัด หมาแถวนี้ก่อน <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย กวางมาพอดีอุ้ยกวางหิว อ๋อลืมไป กดคันโยกหมาไอ้กวางมันก็จะตาแดง นี่เจอกล่องติดเชื้ออีกแล้ว
ว้าว
ได้ อู้ได้เนี้ย แต่ของเต็มตัวเดี๋ยว มาอย่าต้องเก็บนี่ อุ้ย อันนี้คือขวานที่มันโยนได้ ขวานโยนได้มีเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
ขวานโยนได้เหรอคะ เอฟ ซี
โยนเหมือนคู่ในเหมือนคู่ในเหมือนคุณครูเอ้ยเหมือนครูในเหมือนคู่ใน <laughs> เหมือนแบบเล่นคาร์ดเอเดซินแล้วแบบได้คุณในแต่นี่เป็นแบบ ขวานโยนโยนโยน แล้วมีเปอร์เซ็นต์แบบ ขวานแบบ แบบ มันเป็นขวานเล็กๆจิ๋วๆว่าเออ ขวานติดเชื้อ ถ้าฉัน
มันคือของใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในอัปเดตใช่ไหมคะ ที่เธอพูดถึงอะค่ะ
ก็ใช่แล้วแหละ
เดี๋ยวแม่โบขอสร้างฟาร์มต้นไม้ พืชแครอทนิดหน่อยนะคะ
ไม้ฉัน
แม่โบใส่ไม้ วางไว้ค่ะ
ฉัน ฉันได้เก้าอี้แล้วฉันมาใส่คือไม้คือ <laughs> ไม้หายไปเจอเลยอ่ะเออ เสียดายไม้นะเธอเนี่ย <laughs> เสียดายของหมดเลย ช่วงนี้พวกเราไม่ได้แบบ เชื่อมสัตว์แล้วนะ <laughs> หรือเราต้องไปเชื่อมสัตว์ปะ เราจะมีสัตว์เลี้ยง
ไม่ต้องค่ะ มากี่ชิ้นแล้วคะ
ฉันเจอถ้ำฮาโลวีนนะอยากเข้าไป <laughs> เอาเคียว อยากเข้าไปอ่ะ
ถ้ามันมาบุกแม่โบก็ต่อสู้ไม่ได้นะคะ
มืดที่ไหนมืดตอนไหน ยังไม่มืดเลย มันซีไม่ได้แบบเดินเป็นชั่วโมงนะ <laughs> ซีคิดว่าซีไม่น่าตายหรอกมีอาวุธขนาดเนี้ย
ว้าว เธอได้อาวุธมากมายจากการอัปเดตครั้งนี้เหรอคะ
ได้อาวุธธรรมดาแล้วก็มีอาวุธที่ติดเชื้อ ต้องรีบ รีบเดินแล้วเดี๋ยวหิว <laughs> เดี๋ยวหิวตายนะ เจอหมาโอ้ยหมาสองตัวจะมาไล่ฉันเลยโอ้ย เจอหมา โอ้ย ซับซ้อนเหมือนเล่นมีของหลายอย่างเนี่ย <laughs> หยิบมั่วหมดแล้ว ขอเคียว ได้ดาบอะไร <laughs> ดาบ อะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> ไม่ใช่ดาบสิมันถึงที่มันโยนโยนสักอย่างนี่แหละ ออก โอเค อุ้ยเดินทางไหนมองไม่เห็น <laughs> อ้าวทำไมฉันได้เห็นเดินเมื่อกี้เห็นเธอเดินกับที่
เขาเดินบักค่ะบักมาตั้งนานแล้วค่ะ
มันเหมือนนี่มันเหมือนเพลงนี้แหละฮู้ฮู้คิวเดดอู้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  อุ้ยเห็นผักกิน ขโมยข้าวโพดกินเลย <laughs> แล้วทำไมไม่มีแบบแอปเปิลอ่ะ
อ่าเขาหิวอยู่พอดีค่ะ เอฟ ซี
จะไม่มีแอปเปิลอ่ะ แอปเปิลวันนั้นเอ้ยใช่วันชิคเก้นวันนั้น ลุงขายของมาแล้วมันมีลูกเก้าอี้มาในของฉัน ก็ซื้อไม่ได้รออะไรหรอกเสียเวลา ดอกกุหลาบเอ้ยดอกกุหลาบพอเด้อพอแล้ว
ตอนนี้ภารกิจของเราสำเร็จหรือยังคะ เอฟ ซี
เอิ่ม
น่าจะสำเร็จนะคะ
ทำฟาร์มผักทำไมอ่ะ
เพราะว่าแม่โบหิวในชีวิตจริงแล้วค่ะ ต้องการปลูกพืช
มันกินจริงได้ตรงไหนฮะ <laughs> ถามหน่อย กินได้ตรงไหน พูดถึงกินในเกมก็หิวแทนแล้วเนี่ย <laughs> ในเกมนี้มันเขียนว่าคุณหิว
ซีแม่โบหิวเธอมีอาหารให้เขาไหมคะ
ขนาดฉันอยากหิวเลยเธอนี่เธอ ฉันช่วยตัวเองก่อนเถอะ
F C T V F C T V F C T V.